สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหนึ่งสิทธิโชคนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับพระบูชานี่นะครับ พระบูชาสังกัจจายน์นะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะ หลวงพ่อคูณมีพระสังกัจจายน์ไหม มีครับ และมีราคาด้วย และค่อนข้างที่จะหายาก นะครับ พระสังกัจจายน์องค์นี้นะครับ องค์นี้ก่อนนะครับ ผมเอาตัวอย่างองค์นี้ก่อนนะครับ องค์นี้คือพระสังกัจจายน์หลวงพ่อคูณรุ่นรวยรวยรวย ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ซึ่งพระบูชาซึ่งพระสังกัจจายน์รุ่นนี้ รุ่นรวยรวยรวยครับ จะแบ่งเป็นนะครับที่ผมเคยเห็นนะครับ มีเหมือนเดิมครับ ลักษณะคือ4ไซส์นะครับ1ไซส์3นิ้ว2ไซส์5นิ้ว3ไซส์7นิ้ว และสุดท้ายคือไซส์9นิ้วนะครับ ถามว่ารุ่นรวยรวยมีรูปเหมือนเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อคูณไหมมีครับ รูปเหมือนหลวงพ่อคูณก็จะเป็นรูปเหมือนนั่งยองนะครับ นั่งยองสูบบุหรี่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ พระสังกัจจายน์นะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ องค์นี้ผมได้มานะครับ คือติดรางวัลที่1นะครับ ติดรางวัลที่1ด้วยนะครับ รุ่นรวยๆดูตรงไหน ดูตรงฐานนี่นะครับ เขียนว่าพระสังกัจจายน์เห็นไหมครับ พระสังกัจจายน์รุ่นรวยรวยรวย ไม่ใช่รวยเดียวนะครับ รวย3รวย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 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดบ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นฐานกลวงนะครับ ฐานกลวง นะครับ ฐานกลวงไม่มีอะไรเลยนะครับ องค์นี้นะครับที่ผมได้มานะครับ ขอแบ่งจากพรรคพวกนะครับ องค์นี้ผิวสวยมาก ผิวสวย 100% ถามว่าผิวสวย 100% เป็นยังไง ท่านเห็นไหมครับ จะสีน้ำตาลสีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเหลือบๆนะครับ คือผิวแห้งแบบเดิมนะครับ ผิวสีน้ำตาลแห้งเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ขนาดถุงเงินก็ยังแห้ง สีขาวแห้ง ถุงทองก็จะเป็น สีทองนะครับ แต่สมัยก่อนน่าจะเป็นทองจักรแต่ตอนนี้ก็คือทองแห้ง ความแห้งของเขาผิวของเขานะครับ อายุงานใช่นะครับ ผิวอย่างนี้คือผิวที่สวยค่อนข้างสวยนะครับ ขออนุญาตด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เงาวาบเลยครับ จีวรเส้นสายนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้รุ่นรวยๆก็จะเป็นฐานบัว ฐานก็จะเป็นดอกบัวนะครับ ดอกบัวคว่ำและดอกบัวหายนะครับ พระสังกัจจายน์รุ่นนี้ ท่านดูหน้านะครับ หน้าของท่าน หน้าของท่านอิ่มเอิบนะครับ อิ่มมากนะครับ เต็มองค์นะครับ ยิ้มสวยนะครับ ต่อมานะครับในการดูก็คือเม็ดพระศก หรือเขาเรียกว่าเม็ดเกษาเม็ดผมอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นปุ่มถามว่าของเก๊มีไหมมีครับของเก๊ต้องระวังเม็ดของท่านก็จะคมชัดแบบนี้นะครับท่านต้องระวังให้มากนะครับ แล้วก็ผิวนะครับผิวก็จะเดิมๆผิวออกอย่างนี้ผิวดำจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าเป็นพระบูชาหลวงพ่อคูณที่เป็นนั่งยองผิวสีดำมีไหมมีนะครับแต่ท่านก็ต้องไปดูหนังสือตัวกอข้างล่างนะครับที่ผมบอกว่ารวยรวยรวยครับกอสวยไหมแต่แบบนี้คือสวย 100% นะครับ ถามว่าผมอยากปล่อยไหมผมไม่อยากปล่อยเลยครับผมอยากจะเก็บเอาไว้นะครับแต่ถ้าท่านใดมีนะครับส่งรูปมาได้ข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ อันนี้ก็คือพระสังกัจจายน์9 นิ้วนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับโอเคครับวันนี้หนึ่งสีโซ่ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ